สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรธิดาภรณ์ เรืองฉาย รหัสนักศึกษา 670533 วันนี้จะมาสอนเรื่อง Anatomy of Bone จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ รหัสวิชา AN 1003 กายวิภาคศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
Anatomy of Bone นะคะ ระบบโครงสร้างของกระดูก ทำหน้าที่เป็นโครงประกอบสำหรับร่างกายมนุษย์ที่ประกอบด้วยกระดูกและเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งรวมถึงกระดูกอ่อน เอ็นกล้ามเนื้อ และเอ็นกระดูก กระดูกเป็นเนื้อเยื่อมีชีวิตที่มีเลือดช่วยหล่อเลี้ยง ระบบโครงกระดูกเปลี่ยนแปลงและสร้างใหม่ตลอดเวลาเมื่อมนุษย์เติบโตขึ้นค่ะ โครงสร้างของกระดูกนะคะ กระดูกประกอบด้วยเซลล์กระดูก เส้นใยคอลลาเจน และแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส เนื้อเยื่อกระดูกแบ่งออกเป็น 2 ชนิดค่ะ กระดูกเนื้อแน่น และกระดูกเนื้อโปร่ง กระดูกเนื้อแน่นนะคะ แข็งแรง ทนทาน อยู่บริเวณชั้นนอก ส่วนกระดูกเนื้อโปร่งมีลักษณะรูเป็นพุน พบในปลายกระดูกยาวและภายในกระดูกแบนค่ะ ประเภทของกระดูกนะคะ Long bone มีลักษณะยาวกว่า กว้างกว่า มีปลายกระดูกและลำตัว หน้าที่รองรับน้ำหนักและช่วยในการเคลื่อนไหว ตัวอย่างก็เช่นกระดูกต้นแขน กระดูกต้นขา กระดูกปลายแขน แล้วก็กระดูกแข้ง กระดูกน่องค่ะ Short bone มีลักษณะความกว้างและยาวใกล้เคียงกัน รูปทรงคล้ายก้อน หน้าที่รับแรงกระแทกและรองรับแรงจากหลายทิศทาง ตัวอย่างนะคะก็คือกระดูกข้อมือแล้วก็กระดูกข้อเท้าค่ะ Flat bone นะคะ ลักษณะแบนและบาง มีพื้นผิวกว้าง หน้าที่ปกป้องอวัยวะภายใน และเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อ ตัวอย่างก็เช่นกระดูกกะโหลกศีรษะ กระดูกสะบัก กระดูกหน้าอก แล้วก็กระดูกซี่โครงค่ะ แล้วก็ irregular bone นะคะ มีลักษณะรูปร่างที่ไม่แน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่เข้ากับกลุ่มอื่นๆด้วย หน้าที่เนี่ยก็คือปกป้องอวัยวะสำคัญ และเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อค่ะ ตัวอย่างก็เช่นกระดูกสันหลัง กระดูกเชิงกรานบางส่วน กระดูกใบหน้า กระดูกใบหน้าเนี่ยก็เช่นกระดูกโหนกแก้มค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ Sesamoid bone ค่ะ ลักษณะฝังอยู่ในเส้นเอ็น มีลักษณะกลมๆ หน้าที่เนี่ยลดแรงเสียดทานของเส้นเอ็น ช่วยให้การเคลื่อนไหวราบรื่นค่ะ ตัวอย่างก็เช่น กระดูกสะบ้า กระดูกเซซามอยด์เล็กๆในมือแล้วก็เท้าค่ะ กระดูกของมนุษย์นะคะ กระดูกเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บแร่ธาตุ2ชนิดด้วยค่ะ ได้แก่แคลเซียมและฟอสฟอรัส แร่ธาตุเหล่านี้สำคัญต่อการทำงานของเส้นประสาทและเซลล์อย่างเหมาะสม เรามาดูนี้กันค่ะ ร่างกายของเรานะคะมีอะไรบ้าง Skull นะคะก็คือกะโหลกศีรษะค่ะ Spine กระดูกสันหลัง Humerus นะคะ กระดูกต้นแขนค่ะ แล้วก็ Pelvis เชิงกราน Femur กระดูกต้นขา Patella ลูกสะบ้า Sternum กระดูกอกค่ะ แล้วก็ Scapula สะบัก Rib ซี่โครง Radius กระดูกปลายแขนด้านนิ้วโป้งค่ะ Ulna เนี่ยคือกระดูกปลายแขนเหมือนกันค่ะ แต่เป็นทางด้านนิ้วก้อยค่ะ แล้วก็ Tibia กระดูกหน้าแข้ง Fibula กระดูกน่องนะคะ ส่วนประกอบของระบบโครงสร้างกระดูกค่ะ โครงกระดูกนะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆค่ะ 2.1 นะคะ กระดูกส่วนแกน กะโหลกศีรษะเนี่ยป้องกันสมอง กระดูกสันหลัง พยุงลำตัว กระดูกซี่โครงและกระดูกอก ปกป้องหัวใจและปอด 2.2 นะคะ โครงกระดูกส่วนข้าง กระดูกแขนและขา กระดูกสะบัก ไหปลาร้า กระดูกเชิงกราน ส่วนนี้มีบทบาทหลักในการเคลื่อนไหวและพยุงน้ำหนักร่างกายค่ะ มาดูหน้าที่สำคัญของโครงกระดูกกันบ้างนะคะ ระบบโครงกระดูกของมนุษย์ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่พยุงร่างกายเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต 1 นะคะ พยุงร่างกาย เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับอวัยวะทั้งหมด 2 นะคะ ปกป้องอวัยวะสำคัญ เช่น กะโหลกศีรษะปกป้องสมอง ซี่โครงปกป้องหัวใจ 3. ช่วยในการเคลื่อนไหวร่วมกับกล้ามเนื้อและข้อต่อ 4. สร้างเซลล์เม็ดเลือดที่ไขกระดูกแดง 5. เก็บสะสมแร่ธาตุโดยเฉพาะแคลเซียมและฟอสฟอรัส เรามาดูโรคที่เกี่ยวกับกระดูกแล้วก็การรักษาโรคนั้นๆกันนะคะ โรคแรกเนี่ยที่ยกตัวอย่างมาก็คือโรคกระดูกพรุน ลักษณะเนี่ยคือกระดูกบางลง เปราะและหักง่าย สาเหตุนะคะก็คือการสูญเสียแคลเซียมตามวัย ขาดฮอร์โมน ขาดวิตามินดี อาการก็จะปวดหลัง หลังค่อม กระดูกหักง่าย การรักษานะคะก็รับประทานแคลเซียมและวิตามินดี ออกกำลังกายที่เน้นแรงต้าน ใช้ยาเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก แล้วก็โรคที่2นะคะก็คือกระดูกหัก ลักษณะเนี่ยก็คือการแตกร้าวหรือหักของกระดูก สาเหตุก็มาจากอุบัติเหตุ การล้ม หรือโรคที่ทำให้กระดูกเปราะนะคะ อาการก็จะปวดบวม เคลื่อนไหวไม่ได้ ผิดรูป การรักษานะคะก็จะเป็นการดามกระดูก การใส่เฝือก การผ่าตัดใส่เหล็ก แล้วก็การน็อตยึดกระดูกค่ะ เรามาดูวิธีการดูแลกระดูกให้แข็งแรง กระดูกมีความสำคัญต่อการพยุงร่างกายนะคะ และก็การเคลื่อนไหว การดูแลกระดูกตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกในอนาคต เช่นโรคกระดูกพรุนและก็โรคกระดูกหักที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะคะ 1นะคะ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง แคลเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุหลักในการเสริมสร้างกระดูก ตัวอย่างอาหารที่มีแคลเซียมสูงเนี่ยก็จะเป็นพวกนม โยเกิร์ต ผักใบเขียว ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ 2. ได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอ วิตามินดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดี แหล่งวิตามินดีที่ดีเนี่ยก็จะมีแสงแดดยามเช้า ประมาณ 10-15 นาที พวกปลาแซลมอน ไข่แดง นม สิ่งเนี้ยนะคะ เสริมวิตามินได้ดีเลย 3 นะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกเบาๆค่ะ เช่น การเดินเร็ว การวิ่งเหยาะ กระโดดเชือก ยกน้ำหนักเบาๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างมวลกระดูกค่ะ 4. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำลายกระดูก อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ อย่างเช่นงดสูบบุหรี่ อันนี้เนี่ยงดเลยนะคะ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยลดความหนาแน่นของกระดูกค่ะ แล้วก็การงดดื่มแอลกอฮอล์อาจจะดื่มให้น้อยลงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการดื่มมากเกินไปเนี่ยมีผลเสียต่อกระดูกค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีนในปริมาณที่มากๆนะคะ เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยจะดูดซึมแคลเซียมค่ะ 5. ตรวจสุขภาพกระดูกเป็นประจำวันนะคะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีความเสี่ยง ก็การดูแลกระดูกที่ดีนะคะ ก็เริ่มจากโภชนาการที่เหมาะสมค่ะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ และหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง การเริ่มดูแลตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยจะทำให้กระดูกของเรานะคะ แข็งแรงค่ะ